สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการใช้งานและก็แนะนำตัวเครื่องของ NL นะครับ เป็นเครื่องกด 2000 KN นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าตัวเครื่องประกอบด้วยอะไรบ้างก่อนนะครับ อันดับแรกเลยก็จะเป็นเฟรมนะครับ เฟรมฝั่งนี้จะมี กระจกปิดอยู่ แล้วก็ มีฐาน load cell นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยมันจะมีล็อก โอ้ย หมุน มันจะมีล็อกอยู่ตรงนี้ครับ เวลาเราใส่ตัวอย่างเข้าไปมันจะพอดีเลย เดี๋ยวจะขึ้น insert ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง แล้วก็ข้างล่างครับจะมีปั๊ม สำหรับดูดน้ำมันออกตรงนี้นะครับ ตัวมอเตอร์ ก็จะเป็นแบบ servo แล้วก็มีถังน้ำมันนะครับ ให้เติมน้ำมันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะมีปุ่มการใช้งานนะครับ จะมีปุ่มฉุกเฉินไฟ power นะครับ แล้วก็ตัวเปิดปิด controller แล้วก็ปุ่มสั่งการการ jog ตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็จอคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานเลย ก็คืออันดับแรกเราก็ใส่ตัวอย่างเข้าไปครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างเป็น load cell 3,000 กิโลนิวตันนะครับก็ใส่เข้าไป ตรงนี้มันจะมีเป็นแท่งเหล็กนะครับสำหรับยก ปรับเพจของตัวกดนะครับ สามารถขึ้นลงได้ โดยมันจะมีให้ทั้งหมด 3 ชิ้นนะครับหน้าตาประมาณนี้มันจะมีให้มา 3 ชิ้นนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเข้าไปที่โปรแกรมนะครับ ตัวหน้าจอนะครับจะสามารถ touch screen ได้ เอาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าโปรแกรมเลยโดยที่เราก็กดเข้าไปที่ Test Master นะครับ กดเข้ามาเราก็จะเจอหน้า login ตัวแบบนี้ ไอ้ตัวเนี้ย user password เนี่ยเราสามารถแก้ไขได้นะครับ ในโปรแกรมว่าเราจะตั้งให้ใครเป็นแอดมินหรือให้ใครเป็น user แต่เนี้ยผมจะใช้ในนามของแอดมินนะครับแล้วก็กด login เข้าไปเลย เราจะเปิดโปรแกรมทุกครั้งนะครับ ให้เรากดสวิตช์เนี่ยมาที่ on นะครับ มันจะไม่เชื่อมกับ controller นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะมาเนี่ยเราต้องกด on ตลอดตรงนี้สวิตช์ on เดี๋ยว insert ให้ดูนะครับว่าเป็นสวิตช์มันจะหน้าตาแบบไหน เมื่อเราเข้ามาที่โปรแกรมแล้วนะครับ เมนูแรกเลยนะครับ ก็จะเป็น System Menu ก็จะเป็นตั้งค่าตัวเครื่องต่างๆ การ calibrate เครื่องอะไรเงี้ยไอ้พวกนี้เราไม่ต้องไปยุ่งกับมัน เพราะว่าเราจะใช้งานก็คือแค่ปีละครั้งในการ calibrate เครื่องนะครับ หรือว่า testing ตัวเซนเซอร์นะครับ ต่อไปก็ select test นะครับ ก็จะเป็นการเลือกโปรแกรมทดสอบต่างๆนะครับ จะมีทั้งที่ตั้งแต่ bending นะครับ หรือ compress แต่ bending เนี่ยจะต้องใช้ adapter เสริม เพื่อที่จะให้มันกดดัดได้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น compress นะครับ เพราะเครื่องนี้ทำมาไว้สำหรับ compress โปรแกรมที่จะใช้นะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็น compressive strength นะครับ ก็คือจะเป็น ขีด compressive strength กดเข้าไป เสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปที่ new test new test ก็คือการตั้งชื่องานนะครับ ก็คือเราจะใส่ไปที่ test number ครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นชื่องาน ส่วนไอ้ข้างหลังนะครับ เราสามารถกดบวก1ได้ มันจะ run ไปเลข2เลข3เลข4ครับ ไอ้นี้เราตั้งเองนะครับ เป็นตัวเลขมันจะ run ให้ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษหรืออะไรมันจะไม่ run นะครับ อันนี้ผมจะกลับมาเป็นเลข1 Age ก็คืออายุของลูกปูนนะครับ เราสามารถเลือกได้ Sample Count ก็คือจำนวนการทดสอบนะครับ อันนี้ทดสอบ 3 ครั้ง Shape ก็จะเป็นรูปทรงของตัวอย่างนะครับ ว่าจะมีรูปทรงไหนบ้าง จะมี cube กับ cylinder นะครับ ส่วน Sample Length ก็คือความสูงของตัวอย่างนะครับ คูณนะครับ อันนี้จะเป็นคูณ 1.0 ไป อันนี้กดโอเค ข้ามไป อันนี้มันบอกว่ามีงานอยู่แล้ว อันนี้ผม no นะครับ ผมก็กด cancel ไปเลยเพราะผมจะใช้งานเดิม ใช้ชื่อนี้ จากนั้น ไปที่ specimen นะครับ เรามาดูหน้าตาต่างๆว่า ที่เราตั้งค่าเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่า อันนี้ก็ที่ดูแล้วก็คือความสูงอะไรถูกต้องหมดแล้วนะครับ150คูณ150คูณ150นะครับ แต่ตัวนี้ผมจะใช้เป็น load cell นะครับ เราก็เลยจะไม่ได้ดูตัวนี้เป็นหลัก แต่ว่าเวลาทดสอบจริงๆ เราจะใช้ตัวนี้เป็นหลักนะครับ load cell ทีนี้เวลาดูนะครับ เราก็มาดูที่ process ตรงนี้ มันจะมีให้เราเลือกนะครับ step ก็คือ load control นะครับ จะเป็น 15 กิโลนิวตันต่อวินาที ก็คือให้เครื่องเนี่ยวิ่งอัดขึ้นไป 15 กิโลนิวตันต่อวินาที load target ก็คือเป้าหมายในการ test นะครับ เป้าหมายในการ test ก็คือ 800 กิโลนิวตัน แล้วก็ให้มันหยุดทำงานนะครับ load hold เนี่ย อันนี้จะเป็นโปรแกรมเกี่ยวกับของ UTM นะครับ ไอตัวนี้มันเป็นโปรแกรมรวม มันสามารถสั่งให้ load หยุดได้นะครับ อันนี้เราไม่ได้ใช้ครับ ก็คือหยุดไป จากนั้นก่อนที่เราจะใช้งานนะครับ เราก็เอาตัวอย่างเข้ามาใส่ พอตัวอย่างใส่ อันนี้ผมใส่เป็น load cell ไว้ 3,000 กิโลนิวตัน ก็คือกดไม่แตกแน่นอน เพราะตัวเครื่องมันแค่ 2,000 ทีนี้มันจะมีตัวล็อกของตัวอย่างอยู่จะเป็นแง่งนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขึ้น insert รูปให้ดู มันจะมีสามารถใส่ cylinder กับลูกคิ้วได้นะครับ ต่อไป พอเราใส่ตัวอย่างเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามากด tare all ตรงนี้ มันจะทุกอย่างมันจะกลับมาเซตศูนย์นะครับ แล้วเราก็ jog ตัวเพจตัวนี้ครับ ขึ้นไปให้มันใกล้ๆเคียงกัน เมื่อใกล้เคียงกันแล้วนะครับ ให้เรากดตรงนี้ค้างไว้ ให้มาหยุดกดที่ stop นะครับ กด tare อีกครั้ง แล้วก็กด run เลย แล้วก็รอนะครับว่า ให้มันโหลดไปที่1,800เมื่อตัวเครื่อง detect ได้ว่ามันกำลังรับแรงอัดอยู่ครับ มันจะมีกราฟขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็จะมีค่า load ค่า displacement นะครับ แล้วก็ stress แล้วก็ load speed ขึ้นมานะครับว่าอยู่ใน range ที่เราควบคุมหรือเปล่า นี่ผมตั้งไว้ 15 นะครับ เอาละครับเมื่อทดสอบเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะได้ค่ามาทั้งหมด 3 ค่านะครับ ตรงนี้ เราจะไปดูค่าที่ Query ตรงนี้ก็ได้นะครับ กดเข้าไป มันจะมีงานที่เรา test อยู่อันนี้นะครับเราก็ติ๊กถูกไปมันก็จะมีค่ากราฟขึ้นมาขยายมันหน่อยมันจะมี result มาบอกนะครับว่า Max Force เนี่ยกี่ KN นะครับ แล้วก็มีค่าเมกะปาสคาลเนี่ยเท่าไหร่ ก็คือนี้จะได้ 80 80 80 เพราะว่าผมเซตไว้ที่ 1,800 นะครับ มันจะมีค่ากราฟขึ้นมาให้ ส่วนเวลาทำ report นะครับ เราก็กดไปที่ Export Report ตัวนี้ Concrete ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดโอเค จากนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นการเลือกว่าให้มันไปลงตรงไหน เวลาเราจะพิมพ์เราก็กดคำว่า print แล้วก็ Concrete Compressive Strength ตัวนี้มันจะขึ้นตรงนี้มาให้นะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ Excel เราก็สามารถปรับแก้พวกวันที่หรือว่าชื่องานหากมันผิดพลาดนะครับ เราก็กดไปที่ Print ตัวนี้หรือว่าจะ Export เป็นไฟล์แล้วก็ Export ได้นะครับผมกด Export ตรงนี้เป็นไฟล์นะครับ ตัวนี้มันจะออกมาเป็น Excel ผมก็ไม่เอาเป็น Excel ผมจะเอาเป็น PDF ก็จะมี PDF ตัวนี้หรือว่าเราจะกดสั่งเชื่อมต่อกับเครื่องพิมพ์ ก็คือตั้งเครื่องพิมพ์ไว้ตรงข้างๆ แล้วเราก็เสียบสายแล้วก็ปริ้นออกมาเป็นกระดาษได้เลย paper อันนี้ผมจะเป็น PDF กดโอเคผมจะเซฟไปที่ Desktop นะครับ เซฟไปหน้าจอมาดูหน้าจอก็จะมาแล้วนะครับ report เปิดเข้าไปดูหน้าตาก็จะแบบนี้เลยนะครับ report ก็จะมีค่าต่างๆ แล้วพวกสเกลพวกนี้เราก็สามารถ adjust ได้ปรับได้หมดเลย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการทดสอบเครื่องกดคอนกรีตนะครับ โดยใช้ load cell เป็นการ test ส่วนวิธีการใช้งานก็ระบุในคลิปแล้วก็สามารถหากไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามมาใน description ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ